วันนี้ก็อยู่ผมช่อง The Ski Channel ครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกม Tom and Jerry Chase Serve Asia กันนะครับ มาแล้วก็มาเล่นแมวหาโอ้สไปซ์จับครับ ดูดิทันไหม ไม่น่าทันอ่ะ โอ้ยเพื่อนก็สุดเกิน โดนแย่งแบบต่อหน้าต่อตา เราก็เก็บลุงอ่ะ เก็บไม่ได้ด้วย เก็บไม่ได้ด้วย เก็บไม่ได้ไหม เก็บก่อนเลย หลบดีครับ สวย ไม่สวยแล้ว โอเค หลบ หลบ จุกจุกจุกไปจังหวะเนี้ย เราต้องจุกหนูไว้ครับ หลบไว้ให้ได้ โอเคครับ เก็บได้ครับ 1ตัวครับ จังหวะนี้คุณลุงมาแล้ว ไม่ฆ่ามันไม่ได้อะ ฆ่าไม่ได้โคตรเสียดายเลย เนี่ย มันเสียดายพลาดตรงเนี้ย คือมันฆ่าหนูไม่ได้อะ ไม่มีของปลาใส่มันด้วย ลุงระวัง ลุงระวัง ระวังตัวด้วย ไป ไป ว้าไป เอ้ย ว้าอะไรจะเป็นแบบเนี้ย โอ้โห เกิน เกินไปละบางทีอะ มานี่ มานี่ ไป ไป ว้าไป ขอสักที อีกสักทีนึง สวย โอเคครับ เอ้ย มีหนูล่องหน ล่องหนจะชัวร์ ชัวร์เลย เห็น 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 เห็นอยู่ เห็นอยู่ เยี่ยม มา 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 ไม่ตายเว้ย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ หนูพวกนี้มันถึกจัง ถึกจัง ถึกจัง โอเค เอา ไปดิ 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 ขอสักที ขอสักที เอา เขาเก็บอันนั้นมาแล้ว สวย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว หลบ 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 จุกหลบ วนไหม วนไหม น่าจะวนไหม น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ เรียบร้อย เป็นไง เป็นไง ลุงทำอะไรลุง เอ้ย ทำไมต้องมาเหมือนด้วยวะ หรือว่าเรากดผิดวะ ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่รู้ อู้ พลาด พลาดอันใหญ่หลวง เอ้ย เนาะ พลาดแล้ว พลาดแล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ไปเข้าให้ ไปเข้าให้ กระโดดดี กระโดดต่อ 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 โดนดิครับ ใช้ skill warp skill warp skill warp warp ไปข้างหน้า ไม่เจออะไรครับ ไป ไป ปลุกเก้าอี้ก่อน ปลุกเก้าอี้ก่อน ฮึบ โดนอะไรปาของไหมนั่นน่ะ ไม่รู้ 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 มีอะไรปาไหม นั่นไง กระโดดหลบ ช่วย อุ้ย เฉียด เฉียดฉิว โอ้ยไม่ได้เว้ย หนูก็ดันชีครับตอนนี้ ดันไป4ก้อนแล้วว้าว ตอนนี้หนูเขาดันชีไป4ก้อนแล้วครับผม โอเคมา เอ้ยพลาดอีกแล้ว ทำไมเราพลาดปล่อยจ้าง ไม่มีของเลยเว้ยวะ ไม่มีของเลยไม่มีของเลยตอนเนี้ย หลบไปหลบไปหลบไป เกือบไปแล้วไอ้หนูเอ้ย เอาลุงก่อนไหมเอาไอ้ลุงก่อนไหม ไม่ได้ว่ะเฮ้ย วาร์ปตามวาร์ปตามเอ้ยพลาดพลาดพลาด วาร์ปไปไม่ติดครับวาร์ปไปไม่ติด อย่าอย่าอย่าหนูเขาเก็บชีสแล้วครับจังหวะนี้ หนูเขาเริ่มเก็บชีสแล้ว โอเคมาเฮ้ยปาไป ปาไปปีศาจอะปีศาจปาขึ้นไปเอ้ยว้าว ก็เช่นเดิม เรียบร้อยครับคว้าได้ ไปดิครับจังหวะนี้ไปดิ ไปลงไปข้างล่าง ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับผูกวี่ตรงนี้สวย ผูกเลย ไม่ได้ จะช่วยอีก ช่วยไปช่วยไปเฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ย ตีคุณลุงไม่โดน มันตีได้นะแต่มันตีไม่โดน จังหวะนี้พลาดมากเลย พลาดแล้วเสียโอกาสมากเลยครับ เอามัดจรวดไปครับ มัดจรวดไปฮึบวาไป เรียบร้อยไม่นั่นเรียบร้อยไม่นั่นลุงอ่ะ โอเคครับเก็บลุงได้แล้วครับ สวยพี่สวย โอ้ยเกือบ ไปไกลไปไกลเฮ้ย ปักให้โดนเถอะ ไม่โดนอ่ะ ตายไหมตายไหมตายไหมนั่นน่ะ ยังรอดยังรอด อย่า เดี๋ยวเราไปผูกอีกข้างบนก่อนครับโอ้โหน้ำยาล่องหน สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เราพลาด โอเคมา พลาดอีกแล้วคว้าไป ไปหาลุงหน่อย ลุงไปไหนแล้ว มานี่ เก็บไป ว้าไปว้าไปโดนไหม เรียบร้อยเป็นไงลุง ลุงโดนเก็บอีกแล้วโอเคครับ กด skill มา สวย ก็ถ้าใครชอบพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ